ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Meawpim นะคะ เปิดกล้องแบบตอนที่รอรถอยู่นะคะ ก็คือแบบว่าคิดเรื่อยเปื่อยไปว่าแบบเอ๊ะ ยืนรอรถนานๆเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็เลยแบบเออถ่ายคลิปดีกว่านะคะ <laughs> ตอนนี้อากาศคือแบบหนาวมากทุกคน คือแบบสี่องศา ตอนนี้เหมียวจะขิดแล้วนะ ตอนนี้คือแบบว่าใส่เสื้อแบบหนามากนะคะ แล้วตอนนี้ก็มีฝนปรอยๆด้วย คือแบบหนาวสุดขีดไปเลยนะทุกคน คือแบบยังไม่เข้าหน้าหนาวเลยนะคะ หน้าหนาวจริงๆเนี่ยคือเขาบอกว่าจะประมาณแบบปลายเดือนมิถุนา เอ่อ กรกฎาอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือเพิ่งแบบพฤษภาทุกคนคือแบบจะขิดแล้วอะทำไงได้เนาะ ก็แบบเลือกเองอะอยากมาอยู่เมืองที่มีอากาศแปรปรวนเองก็ต้องทำใจนะคะ ตอนนี้นะคะเหมียวก็กำลังมารอรถเพื่อที่จะเดินทางไปในเมืองเมลเบิร์นนะคะ มีงานตอนสี่โมงเย็นนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็อดทน <laughs> คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะคะ ก็แค่แบบไปทำงานด้วยกัน แล้วก็กลับบ้านด้วยกัน ฝนตกจ้า ลืมมาร่มมาจ้า ตกหนักด้วยจ้า คนเราอะเนาะ คือดูแบบพยากรณ์อากาศมาแล้วด้วยว่าฝนจะตก แต่ก็ลืม อยู่บนรถไฟแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็รอรถออกนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองสี่สิบกว่า รถออกบ่ายสองห้าสิบหกนะคะ ถึงฟลินเดอร์ก็น่าจะประมาณบ่ายสามสี่สิบหกนาทีประมาณนี้นะคะ ก็นั่งกินลมชิลๆไปเรื่อยๆค่ะทุกคน คือรถไฟของเขาเนี่ยคือดูสะอาดนะทุกคน ถ้าเทียบกับแบบรถไฟบ้านเราเนาะ <laughs> แล้วแบบเห็นอะไรแบบนี้นี่คือแบบอยากเอาขาพาดมาก แต่ว่าอย่านะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเราเอาเท้าของเราเนี่ยไปพาดตรงนั้นเนี่ยคือโดนปรับนะคะ แล้วก็โดนปรับแพงมากด้วย ตอนนี้คือคนในถนนเยอะมาก ทุกคนต้องรีบแบบวิ่งไปแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวจะสายแล้วทุกคน วิ่งจริงอะไรจริงด้วย อันนี้ก็เป็นบาร์นะคะ ที่เหมียวทำงาน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะ ปกติเนี่ยวันศุกร์ก็คือจะต้องแบบคนเยอะใช่ปะอันนี้ก็คือแบบเพิ่งหกโมงเย็นนะทุกคน ก็เดี๋ยวก็คงมาเรื่อยๆ แต่ก็หวังว่าจะคนเยอะนะ อืม เดี๋ยวยังไงต้องขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
Hi.
Uh, um, pint of the Great Southern.
A what?
Uh, pint of the Great Southern, of soda water with some lemon.
Yeah, sure. Five of Great Northern. So get a sign when you're ready.
ตอนนี้นะคะก็เบรกแล้วนะคะทุกคนคือแบบคนเยอะมาก ตอนนี้ก็สั่งแบบกับข้าวทางร้านมากินนะคะ มืดๆนิดนึงนะ อันนี้มันก็จะเป็นแบบ อ่า noodle แล้วก็ไก่ทอดนะคะ ตอนนี้คือมีเวลาพักอยู่ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวจะรีบกินแล้วก็รีบไปทำงานกันนะทุกคน เลิกงานแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเดินกลับบ้าน ไม่ใช่เดินกลับบ้านสิ ก็คือเดินไปที่รถแล้วก็ <laughs> ต้องขับรถนั่งรถกลับบ้านอีกนะคะ เป็นเวลาชั่วโมงหนึ่งนะคะ คือแบบเหนื่อยมากกว่าจะแบบเสร็จแต่ละวันเนาะ วันนี้ก็ทำไปทั้งหมด เจ็ดชั่วโมงห้า ไม่ใช่ เจ็ดชั่วโมงครึ่ง <laughs> ข้างหลังเรานะคะ ตรงนี้ก็คือ Flinders Station นะคะ ก็คือแบบว่าวันนี้รถไฟไม่วิ่งเนาะ ก็เลยต้องแบบนั่งรถยนต์กลับนะคะ ดูสภาพแบบความเหนื่อยคือทำให้ทุกอย่างร้อนมาก คือแบบไม่ทรงไม่ใส่อะไรแล้วนะคะ แบบโอเคมากตอนนี้อากาศแบบว่าไม่ร้อนจนเกินไปนะ โอเคนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็มาแค่นี้นะคะ อุ๊ย มืดแล้ว <laughs> ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เหมียวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เหมียวก็ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ